ศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยานะครับจัดตั้งตามพรบการศึกษาแห่งชาติมาตรา 12 นะครับจัดการเรียนในรูปแบบศูนย์การเรียนปัจจุบัน มีนักเรียนอยู่ประมาณ 170 คนนะครับ ในรูปแบบการจัดการศึกษานะครับเราพยายามที่จะ พัฒนาหลักสูตรขึ้นมา 1 ชุด เพื่อเป็นหลักสูตรที่ ตอบเรื่องของวิถีชีวิตสังคม ของเด็กๆนะครับชื่อว่า OnTheJobLearning โดยที่ให้เด็กได้เข้ามาพัฒนาทักษะในเรื่องของ องค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนเนื่องจากเด็กที่เรียนที่เรานะครับเติบโตมาในสวนส้มเด็กจะคุกคีเห็นภาพส้มอยู่ในทุกๆวันเราก็เลยออกแบบการเรียนรู้กับเด็กๆเนี่ยว่าอยากจะให้ส้มที่เรามีความผูกพันเนี่ยไปถึงมือใครในรูปแบบใดบ้างนะครับ ส้มไปได้ทั่วโลกเลย พูมาเลยเอาไปส้มไปได้ทั่วโลกเอาไงดี เด็กก็ได้เสนอในการส่งส้มสดๆส้มตรงนี้เป็นส้มที่รสชาติดีก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆใจดีทุกคนที่สนับสนุนเราเนี่ยได้ทานส้มจากการคัดสรรจากการเลือกโดยเด็กกิจกรรมทั้งหมดนะเรามาร่วมกันจนจบโปรเซสส่งไปโดยเด็กๆและก็คุณครู
พูดถึงเรื่องของการแพ็คส้มนะก็เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับกับเด็กๆก็จะมี process กระบวนการเรียนรู้แล้วก็สอนเด็กๆในการบรรจุส้มลงในกล่องนะครับประกอบกล่อง นะครับแล้วก็เลือกส้มเข้าไปใส่ รวมถึงการที่ให้เด็กๆนะครับ ทำโปสการ์ดขอบคุณนะครับผู้บริจาคหรือผู้ที่สนับสนุนในการซื้อส้มในครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ของเด็กในศูนย์การเรียนไร่ส้มครับ
ก็จะมีบางส่วนที่คัดออกมาแล้วเป็นส้มที่ผิวไม่สวยเราก็จะแปรรูปเป็นแยมเป็นอาหารการกินเด็กๆก็กำลังพัฒนาฝีมือโดยนำเอาวิทยากรที่มีองค์ความรู้ต่างๆเข้ามา ให้ความรู้แล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
โดยที่กระบวนการที่เราสอนนะคะ ครั้งแรกเราจะทำร่วมกับเด็ก แต่เราจะไม่บอกให้เด็กทำเลย เด็กๆเขาจะเรียนรู้และทำไปพร้อมๆกันกับครู แล้วก็เห็นปัญหาไปด้วยกัน เห็นว่ามันเกิดมีความขมนะ สถานที่ทำมันมีความสกปรกนะหลังทำเราต้องมีการบริหารจัดการอย่างไร
มันได้นะมันไม่ควรขม
ครั้งสองคุณครูก็จะเป็นเพียงแค่คนที่คอยดูแล คอยดูอยู่ข้างนอกดูว่าเด็กๆเขาทำอย่างไรเขาใส่อะไรเท่าไหร่เด็กๆก็จะหันมาถามเป็นระยะแล้วพอครั้งที่3เขาขออาสาทำเองว่าครั้งนี้หนูขอทำเองนะคะครูโดยที่เราก็จะทิ้งเด็กไว้เลยค่ะแล้วเราก็มาเป็นคนที่ชิมอย่างเดียวว่าเอ้ยได้ไม่ได้ให้เขาแบบว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองส่วนพอครั้งสุดท้ายครั้งที่4ค่ะเราเองก็จะไม่ทำอะไรแล้วจะให้เด็กเป็นคนที่ไปสอนเพื่อนและก็น้องต่อโดยที่เขาก็จะ เห็นอุปสรรคและปัญหาในแต่ละครั้งแล้วก็เอาไปแก้ไขเรื่อยๆซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ต่างกันไป แยมเสร็จเราก็จะพูดถึงเรื่องแพคเกจจิ้งเนาะเรื่องถึงการแพ็คบรรจุ ก็จะมีการออกแบบโลโก้โดยที่เด็กๆเขากำลังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบแล้วก็ จะนำมาเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์ของเขาเราว่าในการเรียนทำแยมส้มครั้งเนี้ยเด็กๆอ่ะเป็นเจ้าของความรู้เองแล้วเขาก็ได้ทำจริงได้ชิมจริงได้กินจริงแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นการศึกษากินได้เขาเห็นอะไรที่มากกว่าเป็นส้มเป็นผลเขาเห็นอะไรที่มากกว่าที่เขาไปเก็บส้มและส่งออกส่งขายกับให้สวนแต่มันคือผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากเขาโดยจริงแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าของของมันเป็นเจ้าของความรู้และเป็นเจ้าของแยมกระปุกนี้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นทำอาหารอยู่แล้ว
หมักส้ม
บักจอกบักเขาเรียกบักยังไงบักจอกบักจอก
ใส่น้ำส้มเพิ่ม เอาราคานี้ไว้ขายใครคะ
การเรียนรู้เหล่านี้ที่เราก็ยังไม่เคยทั้งครูและเด็กเราก็กำลังเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็หากเพื่อนๆมีไอเดียเข้ามาเติมอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเงี้ยครับเช่นแบบอยากเสนอมาทำค่ายพาเด็กทำเค้กทำคุกกี้จากส้มอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการร่วมมือของเราแล้วก็เพื่อนๆนะฮะอันนี้ ก็ยังอยากมีโครงการต่ออนาคตนะครับใครที่มีไอเดียหรือว่ามีองค์ความรู้อยากมาเติมก็ยินดีนะครับในเรื่องนี้ สุดท้ายครับผมในนามศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยาขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนส้มสดๆจากศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยา
ขอบคุณที่ซื้อส้มจากศูนย์การเรียนไร่ส้มนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ